ก็สวัสดีนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ทำคลิปตอนแรกก็ทำคลิปช่วงกลางวันนะคะ พอดีลูกมากวนนะคะ ก็เลยจะทำคลิปตอบคำถาม นะคะ กับคำถามอีกอ่าสองท่านที่ถามมาว่าเอ่ออยากจะมาทำงานที่ฮังการี ว่าทำงานอะไรแล้วก็เป็นยังไง บางคนก็ถามว่า ราคา ข้าวสารข้าวเปลือกหรือว่าราคาการจัดฟันอะไรเนี่ยแพงไหมนะคะ ก็จะตอบคำถามนะคะ อ่าแบบสั้นๆนะคะ ก็ง่ายๆก่อนนี้ตอนนี้ก็ประมาณ อ่าประมาณห้าห้าโมงครึ่งนะคะ ต้องขออภัยนะคะ ก็ใกล้จะเตรียมตัวอาอาบน้ำให้ลูกนะคะ แล้วก็จะนอนเลยนะคะ แล้วก็จะตอบคำถามแบบสั้นๆ แล้วก็ง่าย ๆนะคะ ที่ถามกันมา ก็ถ้า ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะคะ เพราะว่า อ้ำเนี่ย อ่าไม่ค่อยได้พูดไทยนะคะ แบบ นานๆแบบไม่ได้ไม่ได้พูดเลยนะคะ ที่นี่ภาษาที่นี่ก็คือใช้ภาษาฮังการีน แล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะล้วนๆนะคะ กับสามีก็เลยไม่ค่อยได้พูดภาษาไทยอาจจะมี กุกกุกกักกักนะคะ ก็เตรียมคำเตรียมคำตอบมาแล้วนะคะสำหรับเอ่อใครที่อยากจะมาทำงานที่นี่ก็ต้องตรวจสอบนะคะ อย่างที่บอกไปหลาย ๆ ครั้งก็ต้องตรวจสอบ เอ่อหน่วยงานหรือว่าบริษัทนะคะที่จะมาให้ดีๆนะคะ อย่างน้อยเนี่ยก็อย่างน้อยก็ผ่านกรมแรงงานนะคะ ถ้าถามว่าอยากถ้าทำงานที่ฮังการีนี่เป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็แล้วแต่งานนะคะ อย่างที่ถามมาว่างานเกษตร งานกุ๊ก งานนวด เป็นยังไงนะคะ ถ้าเมื่อเก็บมาเราก็อ้ำก็ได้เก็บข้อมูลนะคะ จากสามีแล้วก็คนที่อยู่รอบๆนะคะ ก็อย่างอย่างถ้าพูดถึงว่าจะมาทำงานที่นี่ เงินเดือนดีไหมมันก็ไม่ถึงกับว่าเออเวอร์วังอลังการว่า เงินเดือนเยอะมากมายนะคะ แต่ถ้าอยากจะทำงานแบบได้เงินเดือนแบบเยอะๆเลย จริงๆก็ขอแนะนำไปประเทศอ่าแถบ อ่าเยอรมันนะคะ หรือว่าสวิตเซอร์แลนด์อย่างเงี้ยเงินเดือนค่อนข้างจะสูงนะคะ แต่ว่า อย่างสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็จะ เอ่อ ค่าประกันสุขภาพอาจจะ เอ่อเยอะหน่อยนะคะ ก็ประมาณนั้นก็แล้วแต่ประเทศไปเป็นประเทศไปไปเลยนะคะ ถ้าเยอรมันก็ค่าเงินสูงนะคะ เงินเดือนค่อนข้างจะเยอะอยู่นะคะ แต่ละงานนะแต่ละอาชีพนะคะก็ แล้วแต่ทุกท่านว่าจะตัดสินใจจะไปทำงานที่ไหนก็แล้วแต่เลยนะคะ อย่างถ้าประเภทฮังการีก็ ค่าเงินเดือนแต่ละแต่ละคนแต่ละอาชีพก็ต่างกันตาม ตามอาชีพนะคะ ตามความสามารถหรือว่าตามบริษัทอย่างเช่น คือแนะนำถ้าอยากจะมาที่นี่นะคะ คนไทยที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะทำงานนวด ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นนวดนะคะ ก็ถ้าเป็นไปได้เลยถ้าเปิดร้านนวด เป็นเจ้าของเองเลยนี่ก็แนะนำเลยค่ะ เพราะว่าถ้าสามารถสร้าง อ่า เอออาจจะมาทำงาน แล้วก็เปิดร้านนวดเลยเองเลยนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจ อย่างนี้ก็ก็ดีนะคะ ถ้ามีเงินทุนนะคะ แต่ว่าถ้างานนวดก็ก็พอทำได้นะคะ ก็เงินเดือนก็ไม่ไม่ถึงไม่ไม่ได้แบบเยอะมาก แต่ว่าถ้ามีทิปด้วยทิปด้วยหรือว่าเงินเขาเรียกว่าอะไรโบนัสอะไรเนี้ย มันก็แล้วแต่อ่าเจ้าของอ่าเจ้าของอ่าร้านนวดหรือว่าอะไรเนี่ยนะคะ มันก็จะมีค่าสวัสดิการสุขภาพประกันสุขภาพประกันสังคม ประกันสุขภาพนี่มีอยู่แล้วนะคะ ที่เขาจะต้องจ่ายที่เราจะต้องจ่ายนะคะ ทุกทุกที่มีอยู่แล้วนะคะ อย่างประเทศประเทศฮังการีนี่ใครที่มาทำงานที่นี่ก็จะต้องมีบัตรบัตรประกันสังคมประกันสุขภาพนะคะพอพอถ้าถ้ามีถ้าเราป่วยเราก็สามารถที่จะไปโรงพยาบาลได้นะคะ โดยไม่ต้องจ่ายค่าใดอ่ารักษาใด ๆ เลยนะคะ มันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าภาษีหมายความว่า tax ที่เราจ่ายมันก็ค่อนข้างจะประมาณเกือบครึ่งนะคะ เกือบครึ่ง แต่ว่าทุกที่เขาก็จะจ่ายกัน ทุกคนก็จะจ่ายนะคะ ส่วนงานที่แนะนำนะคะ อย่างเช่นงานงานนวดที่ที่ว่าไปนี่ก็เงินเดือนก็มันก็เออประมาณ ถ้าพูดถึงนะที่ถามที่สอบถามนะคะ รุ่นพี่ที่เขาทำงานนวดนะคะ ก็ประมาณสองสองแสนนะสองแสนฟอรินนะคะมาต่อเลยนะคะสองแสนสองแสนฟอรินก็ประมาณสองหมื่นบาทนะคะของไทย อันนี้คือแล้วแต่แล้วแต่ที่ที่เราได้นะคะ ก็คือหมายความว่าบางที่เขาเขาเขาก็จะจ่ายค่าสวัสดิอ่าค่าบัตรบัตรสุขภาพให้เราบัตรประกันสังคมให้เรานะคะ คือมันแล้วแต่ที่ก็ได้ประมาณนี้ถ้าเกิดคนที่แบบอยากจะเก็บเงินนะคะ ก็คือประหยัดหน่อยก็สามารถที่จะเก็บได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแนะนำงานกุ๊กนะคะ ก็คือเชฟทำอาหารนะคะ ก็แนะนำว่ามาที่นี่ก็โอเคนะคะ อย่างงานอื่นๆก็ไม่เท่าไหร่นะ พวกเกษตรอะไรเนี่ยไม่เท่าไหร่นะคะ ที่ฮังการีนะ แล้วก็ ก็มีรุ่นน้องนะคะที่มาทำงานสวนนะคะ ทุกคนมาประอ่าคนไทยที่ที่รู้จักนะคะมาประมาณสี่สี่คน แล้วก็สามหรือสี่คนไม่แน่ใจนะคะ คนไทยก็มาเขาก็บอกว่าโอเค งานสนุกสนานดีนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ถามว่าได้เงินเดือนเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเพิ่งเพิ่งมาทำได้ประมาณเดือนหรือว่าสองเดือนน้องก็แชทมาหามาถามเหมือนกันนะคะ ส่วนอ่าคำถามที่สองราคาเรื่องเรื่องอ่า ค่าครองชีพหรือว่าราคาข้าวมีคนถามราคาข้าวสาร ค่อนข้างจะสูงจากเดิมนะคะแต่ก่อนเนี่ยเคยซื้อ อย่างที่บอกไปว่าน้ำปลาร้าแต่ก่อนเคยซื้อประมาณ หนึ่งพัน ฟอร์อินนะคะประมาณขวดละหนึ่งร้อยบาทตอนนี้ขึ้นราคามาเป็นสองร้อย สองร้อยห้าสิบอันนี้นะคะมันคือขึ้นราคาแบบนี้เลยนะคะหลังจากที่มีสงครามยูเครนแล้วก็เออรัสเซียนะคะก็ทำให้ของทุกอย่างแพงขึ้นนะคะจากเดิมมากเลยนะคะแต่ก่อนของทุกอย่างก็แบบราคาปกตินะคะก็คือ ปกติเลยนะคะก็คือตามราคาเรทอย่างที่บอกนะคะ ตอนนี้ของของทุกอย่างเลยขึ้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น อ่าสินค้าต่างๆมากมายก็ขึ้นเช่นกันนะคะ แล้วก็ อย่างที่บอกก็ถ้าเกิดจะไปดัดฟันนะคะ ที่หมอเขาอันนี้อ้ำก็มีร้านประจำนะคะก็เป็นหมอที่ดูแลฟัน เขาก็ค่อนข้างจะ สนิทกันนะคะคือมันแล้วแต่คนว่าเราไปเจอ หมอดีหรือไม่ดีนะคะแต่ว่าก็ราคามันก็ค่อนข้างจะขึ้นมานิดนึงนะคะหมายความว่ามันก็ไม่ได้เป็นราคาปกติที่เราเคยใช้ นะคะอันนี้คือราคาสินค้าหรืออะไรทุกอย่างมันก็จะแพงขึ้นนะคะตาม ตามยุคตามสมัยนะเศรษฐกิจที่ไทยก็น่าจะแพงขึ้นเหมือนกันนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอมาตอบแค่สองคำถามนะคะ จริงๆก็มีคนถามมาค่อนข้างจะเยอะนะคะแต่ว่าก็ไม่มีเวลาได้ทำคลิปอะไรมากมายนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็ เอ่อกำลังย้ายบ้านใหม่ย้ายบ้านเสร็จแล้วก็กำลังจะ เตรียมของเตรียมอะไร จะซื้อบ้านอีกหลังหนึ่งด้วยนะคะแล้วก็ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลานะคะเพราะว่าดูแลลูกๆดูแลบ้านทำความสะอาดบ้านด้วยนะต้องขออภัยถ้าไม่ได้ตอบคำถามนะคะโดยตรง แล้วก็ ก็ถ้ามี อะไรสงสัยก็ถามมาในเมนนี้ได้นะคะถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะคะ ถ้าอาจจะพูดไม่ค่อยชัดหรือว่าเรียบเรียงคำนะคะเพราะว่าไม่ค่อยได้พูดไทยจริงๆนะคะอยู่ที่นี่ไม่พูดเลย ถ้า ถ้าให้ดีเรียนภาษาอังกฤษ เอ่อคนคนที่นี่เขาก็ไม่ค่อยพูดพูดภาษาอังกฤษด้วยนะคะเขาพูดภาษาฮังการีนนะคะอย่างอ้ำนี่ก็ พูดกับสามีจะเป็นภาษาอังกฤษส่วนคนอื่นๆก็ภาษาฮังการีนหมดเลยนะคะก็พยายามที่จะเรียนภาษาฮังการีนเหมือนกันนะคะก็มีเวลาก็อย่าลืมศึกษาแล้วก็เรียนรู้เรื่อยๆนะคะ ก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย